เรามีป่าไม้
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 ขึ้นต้นสองบรรทัดแรกเต๋ากับเจมส์
เต๋าเจมส์
เต๋าแจมส์อะ
เต๋าเจมส์เต๋าเจมส์
สองบรรทัดต่อมาจอยแพรวา ซัดจากผืนดินนะคะ แล้วก็เข้าเรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ไร่นาสดใสใต้ฟ้าเรืองต้นกับเฟรม
ตาย
อะไร
ทำไม
โอ้เดี๋ยวลองเปิดดู
อย่า
อยากได้มาก
ไม่
เฟรม
นั่นไงก็ไป
เฟรม
อันนี้อันเดียว
ต่อไปโบราณสถานคชากับแพรว
แจม
สองบรรทัดนะลูก ถึงแดนไกลเลยนะคะ
ครับ
ไหน
ต่อไปรักชาติของเราไว้เถิดของไทยต้นแพรวาจอย
เชอนี่
ผืนแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกันเฟรมแพรวเต๋า ลำบากชีวิตเลยกัน
แหลมแหลม
รักเกียรติรักวงเสริมส่งสัมพันธ์คชาเจมส์
พื้นผินแหลมทอง
แล้วก็ทูลเทิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยงรวม
ขอโลก
นี่
ต่อไปเรามีป่าไม้อันหลังนะคะแพรวาจอยแพรว โบราณสถานเจมส์เต๋าต้น เกียรติเมืองไทย เกียรตินะไม่ใช่เกลียดนะ
เกียรติ
คชาเฟรม
ไม่ต้องมีลอลิงมาด้วยนะ
อันสุดท้ายรักชาติของเราเนี่ยเหมือนอันหน้าเหมือนอันบน
เชอนี่
เรามีป่าไม้
เกียรติรักวงใครร้อง
เรามีป่าไม้เมโลดี้เมื่อกี้เลย
เลย
อันนั้นน่ะ
สดใส
ค่ะ
รักเกียรติรักวงเสริมส่งสัมพันธ์ใครร้อง
คชาเจม
คชาเจมส์ อ่ะต่อไปเพลงคู่ชะตาชีวิต
มา
ท่อนแรกเป็นต้นจิ๊บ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 นกน้อยค่อยบิน ท่อนที่สองเป็นเฟรม
ท้องฟ้า
ท้องฟ้าใช่ไหม
ครับเฟรม
ต่อไปนกน้อยคล้อยบินอีกรอบหนึ่งบรรทัดแรกเป็นต้นนะคะบรรทัดที่สองเป็นเฟรมบรรทัดที่สาม ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนต้น เฟรมขาดญาติบิดรและน้องพี่
ขาดมวลฤทธิ์ไร้คนสนิทเฟรม
ต้นวรรคแรกนะลูกวรรคหน้านะ
สนิท
ขาดญาติบิดรเป็นเฟรมนะคะ แล้วก็รวมกันบาปกรรมจำทนเอ้ยบาปกรรมคงมี
จำทนระทม แล้วเฟรมข้างหลังอีกที
อันสุดท้ายท้องฟ้าสายันสลับกันเฟรมขึ้นก่อน
เฟรม
หากเย็นลงเป็นต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เฟรมจวบจนจวบจันแจ่มฟ้านภาผ่อง แล้วก็ต้นเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญา แล้วก็รวมสักวันบุญมาชะตาคงดี
เฟรม ถ้าเท้าจะดำขนาดนี้แล้วก็
ใกล้รุ่ง
ปีนปีน
เดี๋ยวกันสุดท้ายที่กรุงเทพไปด้วยนะคะ
มีแพรวแพรวาจอยสามคน แพรวขึ้นมาก่อนได้ยินเสียงแว่วสองบรรทัดแรก สองบรรทัดต่อมาเป็นแพรวาลูก ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง